โอเค
โอเค
กองเสร็จแล้วนะ พร้อมแล้ว
สวัสดีก่อนไหม
โอเคได้ครับโอเคต่อครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับ The RR Company เนาะ
ครับผมบ๊อบบี้ครับ
ก็ ผมมีฤทธิ์ครับผม วันนี้เรามากันสองคนเนาะ ก็ทริปกรุงเทพสุราษฎร์นะครับผม โดยมีคอนเซปต์ main concept ว่าทริปfather and son เนาะ
พ่อลูกเดินทางครับผม่แล้วก็การเดินทางในมิติใหม่ๆครับ
ใช อ่ะฮะ โอเคก็ เป็นระยะทางเท่าไหร่นะบ๊อบที่มาคร่าวๆ
คร่าวๆแล้วน่าจะมาถ้ามาเนี่ย
800 อ่ะ 700-800
คือเราเนี่ยไม่ได้มาแค่สุราษฎร์เรามาจนถึงเขาศกเรามาพักที่เขาศกแล้วมาทำกิจกรรมกันที่เขาศกนะครับ ก็น่าจะประมาณ700ประมาณ700กว่าโลนะครับ
700 กว่าโล
รวมไปกลับก็น่าจะมีประมาณ
1,500 1,400 1,500ประมาณนั้น
มี1,500 1,600เลยอะครับเพราะว่าตั้งใจว่าอาจจะแวบไประนองด้วย
ใช่ อันนี้เป็น
ว่าจะวนไปครับ
ทริปขากลับนะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับผมในส่วนของคลิป นำเที่ยวกรุงเทพสุราษฎร์ธานีกรุงเทพเขาศกนะครับผม
ครับ ครับ
โอเคก็
วันนี้เราอยู่ที่ไหนตอนนี้ที่เราคุยกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่
เขาโศกบูติก
เขาศกบูทีแคมป์นะครับผม
เขาโศกบูติกแคมป์นะครับ
ที่ที่เราอยู่เนาะแล้วก็จริงๆเขามี2ที่ก็คือเขาศกบูติกแคมป์แล้วก็เขาศกบูติกไฮเดเวย์
ครับ
นะครับผมก็เราได้พักทั้ง2ที่เลย
ครับ
ก็ วันนี้ในสิ่งที่เรามาพูดกันเนาะเป็นคลิปแยกก็คือการพูดโฟกัสในเรื่องของรถจริงๆเลย ว่าแต่รถที่เราเอามาเนี่ย2คันมันคืออะไรบ้างนะบ๊อบ
อ๋อพอดีเราอ่ะ ได้มี ทางมอเตอร์กรุ๊ปนะครับทางมอเตอร์กรุ๊ปหรือ Royal Enfield พระราม 5เนี่ยเขาเล็งเห็นของมิติในการท่องเที่ยว
อืม
หรือการสนับสนุนด้วยการขี่ด้วยมอเตอร์ไซค์
อือฮึ
เพราะด้วย staff เขาหรือผู้บริหารเขาเนี่ยเขาค่อนข้างมีมิติในแง่ของการขี่รถพูดง่ายๆว่าเป็น
อ่าฮะ
real biker กันทุกคนทั้งผู้จัดการในส่วนนั้นส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นทีมช่างหรืออะไรอย่างนี้เขาเล็งเห็นในมิติใหม่ๆแล้วก็มองเห็นว่ารูปแบบการท่องเที่ยวแบบที่เราเที่ยวกันเนี่ย
อ่าฮะ อืม
มันน่าจะสนับสนุนในเรื่องของการที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์คือให้ทุกคนมาเที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์และอีกอย่างหนึ่งการขับขี่ด้วยมอเตอร์ไซค์มันเป็นการสร้างใยสัมพันธ์ระหว่างแฟนระหว่างเพื่อนและที่สำคัญวันนี้ผมมาในคอนเซปต์พ่อลูกเดินทางคือผมเป็นพ่อเขาเป็นลูก
อ่าฮะ
มันเป็นตัวเชื่อมทำให้เรายังอยู่ด้วยกันตลอดเวลาตั้งแต่เขาเป็นเด็กจนถึงทุกวันนี้
อืม
ด้วยกิจกรรมเพราะฉะนั้น หลายๆท่านหรือว่าทางมอเตอร์กรุ๊ปหรือว่าทางเรา
อ่าฮะ
The RR Company ก็จะเล็งเห็นของเรื่อง activity แบบนี้นะครับนี้เราเดินทางมาด้วยรถที่เราได้มาก็คือเป็น
อ่าฮะ
Royal Enfield 450
ใช่ 450 Himalayan 450
Himalayan โทษที Himalayan 450 และ Zontes 368G
68G นะครับ
หลายท่านอาจจะว่าเอ้ยรถมันคนละสไตล์เลยอีกคันนึงมันดูเป็นแบบครอบครัวไปไหมไอ้รถออโต้แต่ว่ารถออโต้คันนี้มันเป็นรถออโต้ลักษณะที่ทำมาให้เป็นออโต้ adventure เนาะ
อ่า คืออย่างนี้คือจริงๆอะคอนเซปต์เนี้ยมันเกิดจากการที่ว่าเราดูในโซเชียลเนาะ กับtype ของรถที่เป็นรถ ADV หรือรถที่เป็นรถ
adventure
adventure รถ touring อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มองว่า 2 ตัวเนี้ยกำลังมาก็คือหมายถึงว่ามีการพูดถึงโดยZontes เนี่ยพูดถึงกันเยอะอยู่แล้วในวงกว้าง
ครับ
แล้วก็สิ่งที่เห็นต่อมาเนี่ยคือเรื่องของ Himalayan 450 เนาะว่าก็มีคนพูดถึงเยอะเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นรถที่ แบรนด์อาจจะยังไม่ได้ชูโรงเรื่องของการ adventure มากมาย คนก็เลยอาจจะยังไม่ได้เห็น image ของตัว 450 เนี่ยในการใช้
จริง ใช่ใช่
มากเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่
ก็เลยเป็นคอนเซปต์ว่าเราเอารถที่มีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางและท่องเที่ยวเนี่ยสองตัวเนี้ยมาจับเชงแล้วรวมกันดีกว่าว่าเราเอาไปเนี่ยความแตกต่างของสองคันเนี้ยจะเป็นยังไง
ท่องเที่ยว ครับ
นะ ก็ประมาณนั้นนะครับผม
แล้วรู้สึกยังไงบ้างในการเขามิลินี่มิลิเขาขี่หิม
เอางี้ว่ะเราต้องแนะนำก่อนว่าใครขี่อะไรบ้าง
โอเคผมขี่ Zontes 368G
ครับผมส่วนผมขี่Himalayan 450 ครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างเอา
ก็เอา
Himalayan ก่อนเท่าที่ผมดูนะที่มิลิตยังไม่ได้บอกกับทุกคนว่ามันเป็นยังไงอ่ะสิ่งที่ผมเห็นเลยเนี่ยในระหว่างทางที่ผมขี่กันมาเนี่ย ไม่ว่าจะจอดตรงไหนอ่ะ Himalayan 450กับถูก
ฮอตว่ะ <laughs> ใช่เหมือนคน
ฮอตอ่ะถูกสนใจ ถูกขอมาถ่ายรูปเข้ามาสอบถามเข้ามาหลายๆอย่างมีแต่คนพูดอย่างเดียวว่าไปดูอยู่ดูอยู่แต่ไม่รู้เป็นยังไงวันนี้เราก็เลยมา
ใช่ ครับ
ขี่
ขี่ให้ดูขี่ให้ดูขี่ให้ฟังขี่ให้ดูเลยว่า
ให้ฟังเลยต้องบอกว่าขี่ให้ฟังเลยเล่าให้ดูขี่ให้ฟัง
เล่าให้
ครับ
ว่าเป็นไงก็
ไหนลองบอกหน่อย
อย่างแรกเลยก็อย่างที่พี่บอมบอกนะว่าแบบคนค่อนข้างที่จะถามเยอะเพราะว่าภาพที่เขาเห็นนะอาจจะเป็นภาพที่มีการ เป็นภาพที่เป็นรถเฉยๆยังไม่ได้มีการโปรโมทในเรื่องของการขับขี่เท่าไหร่คนก็เลยถามเราเยอะว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
การขับขี่ ครับ
ก็อย่างแรกเลยที่จะบอกก็คือว่า ผมว่ามันเป็นรถที่จริงๆอ่ะในเรื่องของรอบเครื่องค่อนข้างเหมาะกับมือใหม่มากเพราะว่าเราไม่ต้องทำความเข้าใจเกียร์อะไรเยอะแยะเลย คือคุณขับไปเนี่ยคุณขับเหมือนรถออโต้เลยคุณสตาร์ทตึกเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4ไปจนถึงเกียร์6เนี่ยแล้วคุณลากยาวเกียร์6เนี่ยไปยาวๆได้เลยคือสมมุติว่าคุณเจอ รถเปลี่ยนเลนหรืออะไรเงี้ยคุณผ่อนคันเร่งอ่ะด้วยกลไกของคันเร่งไฟฟ้าเขา <coughs> ผมว่าเขาทำได้โอเคนะ คือถ้าเกิดว่าคนที่ขับรถแบบว่ามาก่อนเงี้ยอาจจะหงุดหงิดนิดนึงว่าแบบรถมันเป็นอะไรวะอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามือใหม่อะไรเงี้ยที่เขาอาจจะยังไม่ชินเรื่องของการ change เกียร์อะไรเงี้ยมันช่วยเราได้เยอะเลยนะมันทดรอบเราไปแล้ว
คือรอบไม่ตกเขาเติมรอบเหมือนจะเติมรอบด้วยตัวเอง
รอบไม่ตก เติม ใช่ก็คือเขามีการ change แล้วก็
คือไม่ต้องปั้นเกียร์
ถูกต้องก็เลยค่อนข้างที่จะขับขี่ง่ายครับแล้วก็ความเร็วโอเค
ฮะ
ความเร็วโอเคเลย ยืนพื้นอย่างผมมากันสองคันนะก็อาจจะเร็วนิดนึงก็อยู่ที่
คืออันนี้ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นรสนิยมส่วนบางกลุ่มส่วนบุคคลนะครับอันนี้บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยทำไมเดินทางกันแบบ อย่างนี้คือผมมายืนพื้นกันที่130ซึ่งจริงๆแล้วหลายๆท่านหรือหลายๆกลุ่มหรือหลายๆทริปเนี่ยผมจะยืนด้วยความเร็วที่120แต่ครั้งนี้เราต้องการลองสมรรถนะรถแล้วไอ้ความเร็วยืนพื้นที่130เนี่ยมันดูไม่เกินจริงแล้วดูไม่โหดร้าย
กับถนน
ใช่แล้วมันสามารถขี่มาอย่างไม่เหนื่อยเลยอย่างผม
ลงใต้ด้วย
Zontes 368G เนี่ยผมขี่มาด้วยความไม่เหนื่อยเลย
อืม
ฮะแล้วก็ส่วนฮิมาลายัน
ก็นั่นแหละคือจะบอกว่าเรา มากันสองคันเนาะด้วยรถที่ไอ้นี่ก็คือประมาณยืนพื้นอยู่ที่ประมาณ120ถึง130ประมาณนั้นในตลอดทั้งเส้นทางนะครับ
อืม ครับ
ก็ ค่อนข้างที่จะดีก็คือมันไม่เหนื่อย
อ๋อ
คนขี่ไม่เหนื่อย แล้วก็เรื่องของช่วงล่างเนี่ยก็โอเคสำหรับถนนบ้านเราเนาะที่อาจจะมีจุดที่มันชำรุดค่อนข้างเยอะบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงล่างเขาก็ทำมาได้ดีเลย
ฮิมาลายันก็นุ่มเลย
แล้วก็ นุ่มค่อนข้างนุ่มเลย
นุ่มเลย
แล้วก็อีกอย่างก็คือว่าเรื่องของ
อ่าเป็นไง
aerodynamic ในขณะที่รถมันสูงเนาะคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยล้อหน้า21สายแน่เลย
อืมอืม
ลมตีเยอะแน่เลย
อืมอืม
อันนี้ผมขอค้านเลยว่าเขาทำมาขออวยเลยดีกว่าว่าเขาทำมาค่อนข้างดีเลยว่า ผมยืนพื้นมา130ในถนนที่เป็นอาจจะไม่ได้ดีมากนักเงี้ย
ถนนเมืองไทยนะครับ
รถนิ่งรถค่อนข้างนิ่งเลย ไม่มีการชก ไม่มีการส่ายอะไรเลย
ครับ
นะครับผมแล้วก็เรื่องของลมที่เข้าตัวเนี่ย รู้สึกน้อยมากเหมือนเขาเซตไอ้ทุกอย่างมาได้โอเคเลย
แต่ผมเห็นชิวอันนิดเดียวนะ
ใช่แต่ชิลชิลนิดเดียวคือถามว่ามันลมมันก็มีเข้าหน้านั่นแหละแต่ว่า
ชิวนิดเดียวนะ อ่า
มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้านกับมัน
ไม่ชกใช่ไหม
ไม่ชกแล้วก็ไม่ต้านเลย
มิลิขี่ top speed เท่าไหร่คัน Himalayan 450เนี่ย
ถ้าที่ทำได้ก็คือประมาณ154 154
154ทำได้เลยใช่ไหม
ทำได้เลย154
ยากไหม
ไม่ยากครับ
ถ้าจะปั้นขึ้นมาไม่ยาก
ปั้นขึ้นมาไม่ยาก แต่ว่ามันอาจจะ เริ่มต้องเค้นในจุดประมาณ100 147 147 148เนี่ยก็อาจจะเริ่มนิ่งแล้วเราอาจจะต้องเค้นมานิดนึง แต่ก็ไม่ยากเลย คือจริงๆอะมันเหมือนมันจะไปได้อีกเนาะแต่เขาอาจจะล็อกไว้แค่เนี้ยในระบบของเขา
อืม
ประมาณนั้นครับผม
ส่วน ทางผมน่ะZontes 368G เนี่ย มันก็เป็นรถที่ซีซีต่ำกว่า Himalayan 450อยู่แล้วหลายท่านก็บอกว่าเอามาเดินทางกันแม่งรถคนละคลาสกันว่ะมันเหมือนแบบต้องไปรอเด็กแต่ผมบอกเลยนะ 368G เนี่ย
อืม ใช่ อืม
ความเร็วเนี่ย ที่130เนี่ยมันยังไม่ตึงมือนะหมายความว่าผมมีคันเร่งให้กอเพิ่มได้อีกเพราะ top speed ที่ผมทำได้เนี่ย145ที่ผมทำได้นะผมไม่แน่ใจว่าท่านอื่นหรือว่าสภาพถนนหรือว่าสภาพลมอย่างอื่นคนอื่นอาจจะวิ่งได้มากกว่านี้
อืม ใคร อ่า คืออันเนี้ยเราจะพูดในสิ่งที่เราทำได้และเราเจอกับตัวเนาะ
คือเป็น basic
ใช่ที่เรา
แล้วรถเราสองคันคือรถ standard ที่ไม่ได้แต่งเติมอะไรเลยเพราะฉะนั้นความเร็วที่ผมวิ่งด้วย130กับ
ใช่ครับ
Himalayan 450เป็นความเร็วเดินทางที่ผมมองว่ามันไม่ช้าแล้วมันขี่ด้วยกันได้แล้วมีคันเร่งเหลือให้เติมแม่
ไม่ใช่ครับ คือ ใช่คือเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าแบบ เราก็ไม่ถึงกับต้องรอเป็นความเร็วที่สมมุติ 450 เนาะ CC มันสูงกว่านิดนึงเงี้ยแต่เป็นการเดินทางที่เราไม่ได้อึดอัด
อืม อืม
เราขี่สบายอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ขี่สบายเหมือนกัน
อืม ใช่แต่ว่าถ้า
ก็คือสองคันเนี้ยไปด้วยกันได้
พูดง่ายไปกันได้ถ้าคุณเดินทางปกติแต่ถ้าให้เขาหวด154และให้ 368G ตามมันก็ไม่ไหว
ก็มีนะ มีที่ลองอยู่เหมือนกันใช่ครับ
ผมก็ลองซัดตามด้วยความเร็วที่เขาไปถึงขั้นนั้นแล้วคือมันไม่ไหวอันนี้ก็ต้องเข้าใจในบริบทของรถ
อ่าฮะ
กับซีซีรถนะฮะ
อ่าฮะ
เรามามุ่งเน้นเรื่องการเดินทางด้วยกันจริงๆมากกว่าไม่ใช่การมาลองรถว่า
ใช่ใช่
top speed ใครเท่าไหร่รถใครแรงกว่ากัน
ใช่ใช่
เพราะว่าผมมองว่าหลายๆท่านน่าจะรู้ว่าความเร็ว130ในการเดินทางไม่ใช่ความเร็วที่เหนื่อยเลยไม่ใช่ความเร็วที่จะทำให้รู้สึกช้าเลยมันอาจจะดูเร็วไปด้วยซ้ำแล้วซึ่งรถสองคันไปด้วยกันได้
ใช่จริงๆก็ ใช่ครับ
เพราะนั้นมันก็จะเหมาะกับอะไรมันก็จะเหมาะกับว่าเนี้ยพ่อลูกหรือว่า ผู้ชายผู้หญิงเริ่มที่จะอยากจะขี่รถตามบ้างอยากไม่อยากจะซ้อนแล้วอยากจะขี่เองบ้าง Zontes 368G ก็เป็นตัวจบตัวที่มาช่วยเรื่องนี้ได้
อืม
แล้วด้วยสัมภาระที่คุณมีเยอะแล้วคุณฝากไว้ใต้เบาะไม่ว่าที่คุณจะติด rack เพิ่มเพื่อจะใส่สัมภาระผมว่า ไอ้นี่มันโคตรสะดวกเลยเพราะธรรมดาผมเองก็ขี่รถอีกแนวนะผมก็ขี่รถมีถังอ่ะรถ
อืม
Interceptor 650
จริงๆไอรถสำหรับสาวๆเนาะ
อืม
ถ้ามองในรูปลักษณ์ก็อาจจะไปทาง Zontes แต่ว่าผมก็แอบเชียร์450ด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ใช่รถที่ control ยากเลย
หมายถึงผู้หญิงขี่ก็ขี่ง่ายใช่ไหม
ผู้หญิงก็ขี่ได้เพราะว่าจริงๆเบาะมันเว้าครับมันไม่ได้สูงเลยก็คือผู้หญิงก็ขี่ได้แล้วก็จริงๆตัวรถเวลาขับขี่เนี่ย
อืม
handling เนี่ยมันไม่หนักเลย
อืม
แล้วก็การเข็นการอะไรก็ดีเขาก็เซ็ตมาโอเคครับไม่ได้
แต่ว่ามาครั้งนี้เราก็เดินทางไม่ได้หนักมากคือเป็นเส้นทางทางดำซะส่วนใหญ่แต่อาจจะมีวันนี้อาจจะมีเล่นทางลูกรังบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าด้วยการ
อืม
test อ่ะอย่างถ้าเป็น Himalayan 450เนี่ยอย่างมิลิสเนี่ยเขาเคยไปหวดแล้วที่ เส้นเลียบทุ่งใหญ่นเรศวรแถวทองผาภูมินะฮะแถว
ทองผาภูมินะ ห้วยแม่ขมิ้น
ห้วยแม่ขมิ้นเลาะไปอย่างเงี้ยก็เห็นว่าก็ติดใจใหญ่เลย
อืม
ก็คือรถมันลูดแบบเนียนๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ ก็จริงๆทำ คือด้วยการตั้งราคามันค่อนข้างสูงไปนิดนึง <laughs> แต่ว่าถ้าพูดจริงๆนะแต่ว่าพอเรามาลองจริงอ่ะเขาให้มาดีจริงๆ
อ๋อ เขาบอกว่าเขามีคำหนึ่งถ้าชอบไม่มีคำว่าแพง
สมรรถนะหรืออะไรเงี้ย อ่า
ถ้าคุณชอบไม่มีคำว่าแพงเพราะคำว่าแพงของเขาเนี่ยมันอาจจะโด่งมานิดนึงกว่าคู่แข่งหลายๆเจ้าแต่มันก็ไม่ได้โด่งจนกระทั่งแบบโอ้โหครึ่งแสน40,000อะไรมันอาจไม่ได้ถึงขนาดนั้นมันอาจจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ถ้าคุณชอบคุณมองในตัวรถแล้วมันแบบทั้งรูปลักษณ์ทั้งสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยผมว่าต้องใช้คำนี้ครับถ้าชอบไม่มีคำว่าแพงครับ
อืม
ครับ
แล้วก็อีกอย่างก็คือ หลายคนเนาะอาจจะยังไม่เคยมาแตะใน
อืม
เอามันเป็นแบรนด์ทางเลือกทั้งคู่แหละทั้ง Zontes แล้วก็ Himalayan 450
Royal Enfield
Royal Enfield เนี่ย
อืม
Royal Enfield กับ Zontes เนี่ยเป็นแบรนด์ทางเลือกทั้งคู่เป็นแบรนด์ใหม่
ครับ ครับ
ในวงการทั้งคู่
ครับ
ก็ สิ่งที่คุณกลัวในเรื่องของความเสียหายการชำรุดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
จากที่ผมขี่มา700กว่าโลน่ะ
อืม
ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะ
ไม่มี
ไม่มีอาถาม Zontes ก็
Zontes นี่ ไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าแบบ จะต้องทำให้กังวลเลยฮะมันขี่แบบ
อืม
มันขี่โคตรสบาย <laughs> ผมบอกเลยมันขี่โคตรสบายมันยืนขี่ก็ได้นั่งขี่ก็ได้
แล้วก็เสียศูนย์ก็เหมือนกันมันก็ไม่ได้มีบั๊กหรือปัญหาอะไรเนาะ
อืม อืม
เท่าที่เราขี่กันมานะครับ
โอ้แต่ Zontes จะมีปัญหาตรงนี้ครับในการขับขี่ซึ่งหลายๆท่านเขาวิพากษ์วิจารณ์แล้วผมก็เจอกับตัวเองก็คือมันชก รถชกคืออะไรรถชกคือพอความเร็วมันอยู่ในย่านหนึ่งเช่นประมาณ130อะไรเงี้ย รถเขาจะชกแบบนี้ เขาบางคนตกใจจะต้องไปหานู่นนี่นี่ใส่ถ้าคุณหาใส่ได้คุณหาใส่ไปไม่ได้มีใครว่าแต่ถ้าสำหรับผมขี่วิบากมาเนี่ยแล้ววิ่งในทางดำยาวๆเนี่ยอาการชกมันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแค่เราเข้าใจย่านความเร็วมันว่าคุณจะเติมต่อหรือคุณจะผ่อนคุณจะประคองมันไงคุณอย่าไปตกใจคุณอย่าไปเก่งรถชกก็คือมันชกอะครับมันต้องชกรถวิบากหลายๆอย่างมันชกอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
อ่าฮะ
ก็มองจากข้างหลังก็เห็นเหมือนกันค่อนข้างชัดเลยว่าแบบรถพี่บ๊อบ ชกมากสายมากแต่ก็แกก็ขี่ของแกได้นะ <laughs> ก็ขี่มาตั้งแต่ตัว650แล้วเรื่องรถชกอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติ
ผมชกทุกคันนะครับรถแต่งไปแต่งมามันชกทุกคันตั้งแต่รถวิบากรถหกไอ Interceptor วันนี้มาขี่ Zontes <laughs> มันก็ชก เออก็คงจะมีอย่างเดียวที่ไม่ชกคงต้องไปขี่รถสปอร์ตแต่พอดีเราก็ไม่ชอบเหมือนกัน
อืม ก็ประมาณนั้น
เออประมาณนั้นส่วน
เนาะ
ตอนนี้เรามาพักที่เขาสกเนี่ยกิจกรรมดีๆเขามีอะไรทำบ้างนะเมื่อวานเราไปไหนมานะ
โอ้
เมื่อวาน
ก็เยอะเลย
เราไปนี่ครับเขื่อนเชี่ยวหลานไปล่องเรือเล่นน้ำไปเข้าถ้ำหินหอกหินงอกหินย้อยมันก็ Amazing ดีนะแล้วน้ำในอ่างเก็บน้ำเชี่ยวหลานนี่ก็เขียวสวยเป็นสีสวยมากเลยครับแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไปไหนกัน
ก็เดี๋ยวเราจะไปล่องห่วงยางเนาะ
ล่องห่วงยางเขาเรียกคลองศกอันนี้เป็นไฮไลท์ของที่นี่ที่เราจะเห็นในแอปต่างๆอ่ะที่เขาดังๆอ่ะเขาลงกันเยอะวันนี้เราก็จะเอาเจ้า
ครับ
Zontes กับเจ้ากิมยาเสียสูรขี่ไปแล้วไปเล่นกัน
เอางี้ว่าอยากรู้ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวดูในคลิปนะดูในคลิปที่เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวของเรา นะครับผมตามสไตล์ของเรา
ครับ
The RR Company นะครับผม
แล้วก็ฝากไว้อย่างนึงครับความสัมพันธ์ไม่ว่าจะทุกความสัมพันธ์มันไม่ได้ยากที่เราจะจอยกัน
อ่าฮะ
ก็คือคอนเซปต์จอยก็เป็นคอนเซปต์ของ The RR Company วันนี้ผมจอยกันในระบบของพ่อกับลูกซึ่งขี่มาด้วยกันแทบจะทุกทริปทุกคนเห็นแล้วก็หลายคนก็สงสัยว่าไอ้สองคนนี้เป็นอะไรกัน
ครับ แต่จริงๆก็ ผมเป็นพ่อลูกกันฮะ
มันเป็นพ่อครับมันเป็นพ่อ
<laughs> ตามนั้นฮะ แต่ก็นั่นแหละอาจจะหลายทริปอาจจะ ขี่ทริปเดียวกันจริงแต่ว่าไม่ได้อยู่ติดกันเนาะ
ครับ
บางทีพี่บ๊อบก็นำขบวนก็เป็นคนปิดขบวนคนถ่ายคลิป
ครับ
ก็ทริปนี้ก็ดีเหมือนกันได้มากันสองคนก็ จะได้เหมือนกับว่าได้ขี่ร่วมกันได้มีการ กระชับความสัมพันธ์กันนะครับผมในทุกรูปแบบเลย
เพราะว่าการขับขี่ของกลุ่มเรามันมีหลายมิติจริงๆคือเราไม่ได้เน้นเรื่องลุยบางคนอ่ะเขาจะมองว่ากลุ่มเราโอ้ยกลุ่มนี้เที่ยวโหดจะไปเที่ยวด้วยเลย
ใช่ คือ
<laughs> ชอบแบบว่าไปเที่ยวในทางที่อย่างเงี้ยคือผมจะบอกว่าเราไม่ได้ใฝ่หาทางวิบากหรอกแต่เราใฝ่หาจุดหมายปลายทางเราใฝ่หาที่ที่เราจะไปอยู่ร่วมสนุกกันบางที่มันอาจจะต้องฟันฝ่าไปบ้างในลักษณะที่รถของเรานั้นใช้อ่ะมันไปได้
ครับ
ก็จะหลายมิติงวดนี้ก็จะสบายหน่อยเป็นทางดำแต่เน้นการขี่ยาวๆได้ใช้รถ2คันนี้จริงๆ
ครับ ใช่ก็คือจุดประสงค์ของคลิปนี้แหละเรามองว่าไอ้เรื่องตรงนี้มันรายละเอียดค่อนข้างเยอะเนาะ
อืม
แล้วทุกคนก็อาจจะอยากฟังที่เป็นเนื้อเน้นๆของ
อืม
เรื่องของการขับขี่ของรถ้มากกว่าเราก็เลยทำคลิปนี้แยกออกมานะครับ
การใช ครับ
ก็ประมาณนี้แล้วก็อยากจะบอกว่าการขับขี่เนี่ยมันเป็นเรื่องของกิจกรรมเนาะทุกกิจกรรมมันมีส่วนช่วยในการ
อืม
เรื่องของการสร้างความสุขเรื่องของการกระชับความสัมพันธ์นะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยออกมาขี่กันมาเที่ยวกัน
อืม ครับผม
ครับผมก็วันนี้ The RR Company ก็ มีแค่นี้เนาะ
มีแค่นี้เดี๋ยวเราติดตามตอนเรากลับ
แต่ว่าในเรื่องของท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเดี๋ยวเจอกันในคลิป การท่องเที่ยวนะครับผม
ใช่ใช่ใช่
กรุงเทพเขาศก
กรุงเทพเขาศกแล้วอาจจะเขาศกกลับไประนอง
นี่เขาก็
แล้วก็กลับกรุงเทพ
จะให้แวะให้ได้เลย
Say hi, say hi everybody.
โอเคครับผมก็ไปก่อนครับ บ๊ายบาย